สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติความเป็นมา เมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริกับพลโทสิริทิวพันธ์ แม่ทัพภาคที่สาม ในขณะนั้น ณ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ให้พิจารณาช่วยเหลือชาวเขา และผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งต่อมากองทัพภาคที่สาม ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงลุ่มน้ำน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธาน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีการปรับลดกำลังเป็น ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมอบหมายให้มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เป็นหน่วยรับผิดชอบดำเนินการต่อไป โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีจำนวน สิบ พื้นที่ ครอบคลุมในอำเภอ สิบแปด หมู่บ้าน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน ประกอบด้วย โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่หนึ่ง บ้านน้ำช้างพัฒนา บ้านน้ำรีพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่สอง บ้านดอนไพวัน บ้านราชรัฐพัฒนา อำเภอสันติสุข โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่สาม บ้านร่มเกล้า ตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่สี่ บ้านน้ำตวง บ้านกิ่วน้ำ บ้านสว่าง ตำบลน้ำพาง ตำบลหน่อแดง อำเภอแม่จริม โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่ห้า บ้านปางแก บ้านค้างอ้อ ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่หก บ้านมณีพฤกษ์ ตำบลงอบ อำเภอทุ่งช้าง โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่เจ็ด บ้านปางช้าง บ้านห้วยลอย ตำบลพง อำเภอสันติสุข โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่แปด บ้านง่อมเป่า บ้านห้วยการ บ้านกิ่วจันทร์ ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่เก้า บ้านนาบง บ้านดงผาปูน ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือ โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน พื้นที่ที่สิบ บ้านถ้ำเวียงแก ตำบลนาไร่หลวง อำเภอสองแคว ผลการดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมา ด้านเสริมสร้างความมั่นคง ได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจดูภาพรวมพื้นที่ทำกินสร้างความเข้าใจ จัดระเบียบที่ดินทำกินโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง มุ่งเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัย ให้พื้นที่เป้าหมายที่มีความเสี่ยง หรือมีเงื่อนไขที่จำนำไปสู่ปัญหาความมั่นคง มีการประเมินและจัดลำดับความสำคัญของพื้นที่ มุ่งพัฒนาคนและพื้นที่ไปพร้อมกัน ด้านการพัฒนาอาชีพเดิมวิถีชีวิตของราษฎรในพื้นที่ ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบพอเพียงเลี้ยงชีพ มีการปลูกข้าวไร่แบบหมุนเวียน ใช้พื้นที่มากแต่ผลผลิต ไม่เพียงพอต่อบริโภค หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ส่งเสริมให้ราษฎรปรับเปลี่ยนวิถีจากเดิม ให้เปลี่ยนมาเป็นการทำนาขั้นบันได ดำเนินการพัฒนาความเป็นอยู่ และส่งเสริมการพัฒนาอาชีพกลุ่มปลูกกาแฟ สนับสนุนพันธุ์ปลาเพื่อเลี้ยงในนาข้าว และปลูกไม้ผล เช่น เสาวรส เคฟกูสเบอรี่ เป็นต้น รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรให้กับราษฎร ให้มีการใช้ที่ดินอย่างถูกต้องเหมาะสม ทั้งนี้ยังส่งเสริมและฟื้นฟูอาชีพการทอผ้า ชนเผ่าละวะ เพื่อให้พออยู่พอกิน สามารถพึ่งตนเองได้ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินการอนุรักษ์พัฒนา ฟื้นฟูป้องกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และป่าไม้ และแหล่งต้นน้ำพื้นที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสอง ไร่ ได้ฟื้นฟูสภาพป่าพื้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเอ็ด ไร่ ลำธารตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ จากต้นน้ำถึงปลายน้ำ พร้อมมุ่งเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกให้ราษฎรได้เห็นความสำคัญของป่า และพร้อมเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่า โดยการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ตามแนวทางปลูกป่าในใจคน ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมกับหน่วยงานร่วมโครงการจะได้สนองพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่จะทำให้ราษฎรของพระองค์ในโครงการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างผาสุกตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ตลอดไป